รุ่นสูงกว่าเนี่ย
สี่สิบห้าครับ ทีมเกษตรจูเนียร์ครับ คุณณัฐา วัยวสุวัสุนันท์ครับ จากนัก อภิชยาครับ อยู่ไหมครับ ทีมเกษตรจูเนียร์ครับ คุณณัฐาครับครับ คุณณัฐาครับ วัยวุฒินันท์ครับ จากทีมยี่สิบสี่เทควันโดณนุตาครับ ครับ
หลบเตะด้วย
เข้ามาก่อนครับ
เด้ เด้ พลิกตัวพลิกตัวพลิก เตะ เด้ เด้พลิกตัวด้วย เด้ เด้
ดีนกคู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้าอิทธิพัฒน์
ไปกันหน้าไปกันหน้า
รัตอาภาทีมโชคชัยมาในงานตัวที่สนามดีนกด่วนครับ
เตะดี เตะเยอะๆเตะเยอะๆดี
เราแล้วเตะ เตะ เตะ
ลบเตะลบ
เตะเลย
ดี ดี
เตะมัน
ดี หมุนตัวหมุน
หมุนตัวเตะเลย
ลบเตะ
เตะเลยลูกเตะ
ดี ดี ดี
เตะแรง
นั่ง อ่า นะครับในการทำหน้าที่มันจะต้องนั่งไม่ใช่ยืน
หาเชือก
ธีรพันธ์ธีรพันธ์
เตะเตะ
อ่า
เตะเยอะ
อะไรประเสริฐ
พลิกตัวเตะ
ธีรพันธ์ศรีประเสริฐ เอส พี ที นคร ร่มเกล้าลงสนามเดี๋ยวนี้ด่วน ผู้ตัดสินให้อภัยไม่เกินหนึ่งนาที
หมุนตัว
มาหรือไม่มาแจ้งนะเราจะจับเวลานะต่อไปทุกสนามไม่จับเวลาเลย
ดี ดีหมุนตัวหมุนตัว
จับเวลาเลยครับ
หมุนตัว
ทุกสนาม ตามกติกา ตามสิทธิ์ของ
ลบเตะลบเตะ ลบเตะ
หลบไปแล้วเตะ
ดีหมุนตัว ดี
เตะเลย เตะลูกเตะ
หลบเตะ
ไม่ไปเตะเลย
ไปข้างหน้า เตะเตะเยอะๆดีดี หมุนตัวเตะ
หมุนตัวเตะแล้ว
ออกขวาออกซ้าย ดี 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 หมุนตัว หลบเลยหลบหลบหลบ เออ